การย้อมสีธรรมชาติ จากพืชประจำจังหวัด คือใบมะขามป้อม และใบแก้ว โดยเราย้อมสีธรรมชาติสามชนิดเส้นใยในพืชสองชนิดนี้ คือย้อมเส้นใยฝ้าย เส้นใยไหมอีลี่และเส้นใยไหม หลังจากที่เราย้อมได้สีธรรมชาติจากสองชนิดของพืชและสามชนิดเส้นใย เราก็จะมาย้อมทับ ด้วยสีที่ได้จากแร่ธาตุในจังหวัดสระแก้ว คือ จุดที่หนึ่งเป็นดินจากสระแก้วสระขวัญ โคลนจากสระแก้วสระขวัญ สอง เป็นดินจากแหล่งท่องเที่ยวชื่อว่าละลุ และโคลนจากละลุ แต่การจัดเตรียมโคลนโคลนที่เรานำมา ทั้งสองแหล่ง เราจะนำมาเฉพาะเนื้อโคลนและมาผสมน้ำ โดยใช้โคลนหนึ่งส่วนน้ำสามส่วน ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันและหมักทิ้งไว้ห้าวัน แล้วนำโคลนนั้นมาใช้สำหรับย้อมทับทั้งสามชนิดเส้นใยและสองสีจากสองวัตถุดิบ ส่วนดินเราจะใช้อัตราส่วนดินหนึ่งส่วน ผสมน้ำห้าส่วน คนให้เข้ากัน และหมักไว้ห้าวัน กรองน้ำดินที่เราผ่านการหมักแล้ว มาย้อมทับทั้งสามชนิดเส้นใยและสองสีจากสองวัตถุดิบ แต่การหมักโคลนหรือดิน สีธรรมชาติที่เราลงไปย้อมทับด้วยสีของแร่ธาตุกับเส้นไหมและไหมอีลี่เราจะนำลงย้อม แช่ไว้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงและนำเอาขึ้นล้างให้สะอาด ส่วนเส้นใยฝ้ายที่ผ่านกระบวนการย้อมสีธรรมชาติเสร็จแล้ว เราจะมาย้อมทับด้วยโคลนหรือดิน เราจะหมักไว้ สองชั่วโมงขึ้นไปแต่ไม่เกินสามชั่วโมงนำขึ้นมาล้างให้สะอาด แล้วดูสีที่ได้จากโคลนหรือดินจากแหล่งธรรมชาติประจำจังหวัดสระแก้ว